สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ elizabeth Roy นี่วันนี้ก็มีของมาอวดด้วย เพื่อนรอยเป็นคนส่งมาให้เอง เป็นของขวัญในวันปีใหม่ รอยก็เลยขออนุญาตเอามารีวิวด้วย เป็นเซตหนังสือที่ชื่อว่า นิทานวาดหวัง เยอะมากเลย ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ พอเปิดเข้าไปในเล่มก็จะพบกับสีสันน่ารักน่ารักแบบนี้เลย เป็นการเปรียบเปยภาพวาดและบทกลอนผ่านมุมมองของเยาวชนที่มีความฝันและความหวัง ก็ทำให้รอยเนี่ยได้ตระหนักถึงการมีสิทธิมนุษยชน และเห็นค่าความสำคัญของการมีประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เพื่อนรอยคนที่ส่งมาให้เนี่ยเขาก็เป็นคนวาดภาพประกอบเล่มนี้นี่เล่มน้องแมว นี่ชื่อเล่มแม่หมิมไปไหน ที่พี่ทรายเจริญปุระเป็นคนเขียนด้วยนะ เลิศเนาะข้างในก็จะมีภาพน้องแมวน่ารักน่ารักแบบนี้เลย แล้วก็จะบอกเล่าถึงเรื่องราว ความเป็นมาเป็นไป ในเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นนะคะ น้องแมวเห็นไหมน่ารักมากเนี่ย เรื่องหนังสืออ่ะก็พูดจบกันไปแล้วเนาะ วันเนี้ย มาเข้าเรื่องหน่วงๆของรอยกันบ้างดีกว่า พรุ่งนี้ก็ต้องไปงานแต่งเพื่อน ไอ้เพื่อนรักอ่ะก็ดันเลือกเราเป็นเพื่อนเจ้าสาวซะด้วย วันๆก็ไม่ค่อยได้ไปไหนแล้วช่วงเนี้ย ต้องประหยัดด้วย สถานการณ์มันก็ไม่ค่อยจะสู้ดี หมูก็ยังมาแพง มีลุงข้างบ้านเขาบอกว่า เนี่ยกินได้ ราคายังไม่ขึ้น ขอบคุณนะ ขออีกซองแล้วกัน ยังไม่อิ่มเลย เฮ้ย คุณคือผู้โชคดีจาก แซบแซบ ต้มยำกั้งน้ำเค็ม ได้รับเครื่องสำอางฟรี ดีเลยดิ <laughs> มีห่ออะไรบ้าง รองพื้นศรีจันทร์แบบซอง highlighter ของ Oh My Blush อันนี้ของ Nuvo Cathy Doll Nude Matte Blusher สีอมส้มๆพีชพีช น่ารักอ่ะ <laughs> เนี่ยเราก็จะใช้เจ้าพวกเครื่องสำอางราคาไม่แพงพวกนี้แหละ ในการ create look เป็นเพื่อนเจ้าสาวสไตล์เกาหลี จริงๆแล้วบางตัวเราก็เพิ่งจะเปิดใช้วันนี้เหมือนกันคือยังไม่ได้ลองใช้มาก่อน ก็แต่จริงๆอ่ะเราศึกษามาก่อนหน้านี้แล้วว่าใช้ได้ดีอยู่โอเคอยู่เราก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆดูกัน เผื่อคืนเนี้ยจะได้เจอเจ้าบ่าวในอนาคตเนาะ นี่ก็ไปแอบเปลี่ยนเสื้อมาแล้ว นี่ ใส่ตุ้มหูมาด้วย เหมือนเพื่อนเจ้าสาวยัง ทีมขาวเทาได้อยู่เนาะ นี่ดูเสื้อ ได้อยู่เนาะ ก่อนอื่นก็จะมาลงรองพื้นกันก่อนเลย อันนี้เป็นรองพื้นของศรีจันทร์ซองแดง รอยใช้เบอร์ 120 สีเบจนะคะ ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นรองพื้นเนื้อ matte เนียนกริบ แต่ว่าเราจะมาแต่งหน้าลุคเกาหลีกันใช่ไหม มันต้องผสมมอยเจอไรเซอร์ มันถึงจะดูบางเบามากยิ่งขึ้น เผื่อบางคนหารองพื้นแบบซองเนื้อที่มันบางเบาไม่ได้ อันเนี้ยมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้รองพื้นเนื้อบางเบามากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะ เซราวีนี้ ใช้หลายงานมาก เป็นตัวผสมนะ มันราคาไม่แพงไง เราก็เลยแบบว่าเอามาใช้ทำอะไรอย่างนี้ได้ ผสมให้มันเนื้อบางเบายิ่งขึ้น ทาแค่ครึ่งหน้าให้ดูก่อน เห็นไหม ปกปิดแล้วก็ยังดูบางเบาเนาะ อีกข้างหนึ่งจะลองใช้เจ้าตัวเนี้ยแบบเดี่ยวๆให้ดูประสิทธิภาพการปกปิด โอ้โห เติบอยู่นะ ดูรอยมีรอยสิวตรงนี้นะ ตัวเนี้ยไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ โอ้โห ให้ดูผิวหน้านี่ นี่ก็จะดูบางเบาเนาะ Finish ของผิวนี่ก็คือไม่มีคราบเลยนะคะ ถ้าอยากได้ความบางเบาอ่ะก็ใช้ แบบตอนแรกที่รอยบอก แต่ว่าอันนี้เราต้อง finish look ไงเราก็เลย ต้องทำให้สองข้างมันเท่ากันนะ นี่เลยเป็นแปรงแต่งหน้าของ Real Technique นะอันนี้ มันเป็นแปรง contour มันเป็นอย่างเงี้ย จริงๆแอบใช้ไปหลายรอบแล้วแหละ แต่ว่าไปล้างมาใหม่ จะแต่งให้เพื่อนดูวันนี้ เราก็จะใช้เจ้าแปรงตัวนี้เนี่ยแหละ ในการลงแป้งไปเลยนี่ ตัวเนี้ยที่รอยเลือกซื้อมาเพราะว่ามันอเนกประสงค์มาก 1เลยทาแป้งได้ 2 ปัดแก้มได้ 3 contour หน้าได้ดูความเฉียงก็รับกับโหนกแก้มนะคะ สาวคนไหนถ้าประหยัดอะและอยากมีแปรงตัวเดียวจบอะตัวเนี้ยแนะนำเลยนะ ถ้าปรับลงมาอีกระดับหนึ่งนี่ ป่ะมันก็จะเล็กลง เนี่ย ถ้าปรับสุดเลยก็เหมือนเก็บแป้งก็เลยละกัน เขียนคิ้วให้ดูยาวแล้วก็โค้งตวัดให้มันตั้งๆขึ้น สังเกตดูนะว่าเนี่ยเขียนคิ้วโค้งแต่ว่าไม่ได้โก่งนะคะ น่าจะได้ดูไม่ดุแบบละมุนละมุน จริงๆเนี่ยรอยอ่ะจะใช้ลิปในการทาแก้มด้วยลืมสนิทเลยทาแป้งไปแล้วเนี่ยเราจะใช้ลิปของ Q Paste ตัวเนี้ย เนี่ยทาปากแล้วก็ ทาที่แก้มด้วย นี่สีจะเป็นประมาณนี้เลย สีแดงอมส้มก่ำๆสีสวยมากเลยเน้นลงที่ ตรงหน้าแก้มแบบนี้เลยนี่เห็นไหม คือไม่ได้แบบว่าเฉียงมากเพราะว่าเนี่ยเราจะแต่งสไตล์เกาหลีใช่ไหมคะ ลิปสติกอ่ะห้ามมองข้ามเลยนะมันเอามาปัดแก้มก็ได้ แล้วเฉดสีของลิปสติกอ่ะเอาจริงๆสีมันมีทั้งโทนสีนูดไปจนถึงสีแดงแบบมีหลายโทนอ่ะ คิดดูทาที่ปากสวยขนาดไหนอ่ะ ทำไมจะทาที่แก้มไม่ได้จริงปะเปลือกตาด้วยสักเล็กน้อยนะคะ บลัชราคาไม่แพงที่รอยเลือกมา มันชื่อสีว่า Buddy Beige เบอร์ 01 นะคะอันนี้ นี่เราเน้นปัดตรงพวงแก้มเลยนะ ตรงนี้เลยนี่ ที่มันนูนๆออกมาแบบเนี้ย มันจะดูเหมือนแก้มเด็กแบบอาโนเนะไรเดียงสา ปะ ตั้งแต่หมดช่วงปีใหม่ไปอะ ลูกค้าเงียบมาก ช่วงปีใหม่อะช่วงก่อนหน้าเนี้ย ลูกค้าแบบค่อนข้างเยอะนะคะทำแทบไม่ทันแต่พอหมดปีใหม่ปุ๊บอะ โอ้โห ลูกค้าหายไปไหนอะได้ยินมาว่าพ่อค้าแม่ค้าบ่นกันเต็มเลยว่าลูกค้าหายอะไรอย่างนี้ แล้วแบบไหนจะเรื่องโรคระบาดอีกนะคะ ตอนเนี้ยที่บ้านรอยอะก็ติดเชื้อโควิดกัน3คน ก็คือแบบเน้นเฉพาะจุดมากขึ้นอ่ะเราจะลดระดับมันลงมาอีกนิดนึง ให้มันดูเรียวลงดู contour นูโว เห็นหลายเสียงบอกว่าราคาถูกและดีนะเนี่ยแล้วสีแบบละมุนมาก นี่ให้ดูนี่ ลากลงมาเลยค่ะ นี่แบบนี้ ปรับระดับขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ เกลี่ยให้มันดูกลมกลืน smooth ขึ้น ตอนแรกอะวางแผนไว้ว่าจะไปทำเลเซอร์ขนรักแร้ด้วยนะ เพราะว่าขี้เกียจถอนแล้วคืออยากทำนานมากๆ แล้วก็แบบ เพิ่งตัดสินใจได้ว่าจะทำช่วงนี้แหละ คือแบบมันไม่ได้แพงมากนะคะ ราคาหลักพัน แบบคิดว่าจะไปทำแต่ก็ ต้องกักตัวก็ไปทำไม่ได้ แล้วแบบช่วงนี้ก็รายได้ไม่เข้าด้วย ก็เลยแบบ กำเงินไว้ก่อนนะคะ ช่วงนี้ บางคนอะ เขาขายออนไลน์ไม่ได้ไง คือบางคนอะมันต้องพึ่งตลาดจริงๆนะ ของบางอย่างอะมันขายออนไลน์ไม่ได้จริงๆนะ อย่างเช่นของกินอะไรเงี้ย พ่อค้าแม่ค้า แล้วถ้าเกิดการล็อกดาวน์อะ เขาอะลำบากนะใจนะว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่เราจะแบบว่าวันนี้ เราเป็นนักร้องแล้วอีกวันหนึ่งเราจะไปเป็นคนขายของ มันต้องใช้เวลาปรับตัวนะ มันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมันจะง่ายขนาดนั้นกันทุกคนอะ อาจจะไปทำแล้วก็จริง มันไม่ work สำหรับเขาก็มีการเยียวยาเนี่ยสำคัญมากๆ จมูก contour จมูกแล้วก็จะปรับให้ดูเล็กลงแบบนี้ แล้วการเก็บเงินอะสำคัญมากๆ ตั้งแต่ที่แรกเลยอะ รอยรู้ตัวแล้วว่า รอยอะไม่เหมาะกับงานนี้ ที่เหลือนอกนั้นเก็บเพื่อที่จะได้แบบว่าฉันจะได้มีเงินไปตั้งตัว แล้วก็ได้ออกไปทำงานอื่นต่อไป เพราะว่า เรารู้แล้วไงว่างานเนี่ยเราไม่ไหวอะพูดแล้วแบบก็ รู้สึกจุกมาที่อกนะจำเหตุการณ์ ช่วงที่ทำงานที่แรกๆได้เลย ตาเราจะใช้เป็นสีบลัชที่รอย ใช้เมื่อกี้นะ ทาไปเลย ใช้นิ้วก็ได้อ่ะใช้แป้งก็ได้ นี่ แต่งตามาเสร็จแล้วหนึ่งข้าง เอาจริงๆตอนเนี้ยเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะคะว่า มันใช่เกาหลีหรือเปล่า แต่เราพยายามนะ พยายามกรีดให้หางตามันตกๆแบบสไตล์เกาหลีอะ มันได้ประมาณเนี้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสอนแต่งตาอีกข้างกันเลยดีกว่า อ่ะก่อนอื่นเลยเราจะใช้ตัว bronzer เมื่อกี้เราใช้สีน้ำตาลใช้คู่กับแปรงนี้ พุ่มๆแบบนี้ ขอใช้แป้งนะไม่ไหว มันแต่งไม่ได้ตามที่ต้องการถ้าไม่ใช้แป้ง แต่ถ้าใครอยากลองใช้มือก็ได้นะคะ เราจะใช้สีชมพูเมื่อกี้ ที่ใช้ทาแก้ม ปัดนัวมัน แล้วก็ ตรงหัวตา เหลือตรงกลางไว้ แบบนี้ และสีน้ำตาลแล้วก็ ข้างล่างนิดนึง นี่จุ่มน้ำสักเล็กน้อยนะคะ จุ่มมันไป ให้มันชื้นขึ้นมานิดเดียวพอ วันเนี้ยเราจะเขียนเป็นหางตาแบบตกๆสไตล์เกาหลีแบบข้างนี้เลย เดี๋ยวทำให้ดู แต่ไปงี้ให้มันดูตรงกับตรงกลาง แบบนี้เลย ตรงกลางหางตาแบบนี้ไม่ต้องเฉียงขึ้นเลยเฉียงลงมากให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็ตวัดกลับเข้ามาค่ะ แล้วก็เชื่อมลงมาข้างล่าง ใช้นิ้วของเราตวัดขึ้นไปนิดนึงนี่แบบนี้ ลากมาข้างล่างเนี้ยยาวๆหน่อยนิดนึงนะคะ ลากแบบไม่ต้องกดน้ำหนักมือเยอะให้มันแบบดูเบลอๆฟุ้งๆ แตะๆนิดนึงแล้วก็มาแตะตรงข้างในอย่างนี้ ทำเหมือนเป็นการกรีดอายไลเนอร์นะคะ ถ้าใครอยากได้เข้มขึ้นก็แค่เติมสีดำเข้าไปอีกนิดนึง ใครอยากได้แบบอ่อนๆหน่อยก็ไม่ต้องเติมแล้ว จะใช้ไฮไลท์ แตะไปที่กลางตา ตา สวยมาก อมสีน้ำตาลอ่อนๆนะอันนี้ ตรงนี้เห็นปะช่อหนา ช่อบาง ช่อหนา แล้วก็ช่อบาง ติดแล้วแบบดูเป็นธรรมชาติมากเบอร์เนี้ย แทบไม่รู้เลยนะว่าติดอะเฮ้ย หลอกผู้ได้เบาๆ เราไม่ใช่คนหลอกลวงนะ เราแค่ ทำให้ทุกอย่างมันดูดีขึ้นแค่นั้นเอง พอดันตรงปลายเสร็จแล้วก็ไปดันตรงหัวตาให้มันเข้าไปนะ ติดขนตาว่ายากแล้ว มาติดหน้ากล้องให้ดูยากกว่านะคะ พูดเลยลำบากมาก ใช้สีดำปิดๆมันไปหน่อย บางทีอะรอยกาวมันเห็นรอยกาวเป็นสีขาวๆไงเราต้องทาเก็บมันหน่อยนะ มันจะได้ดูเนียนมากขึ้น น้ำตาไหลอย่าเข้าใจผิด มันเป็นน้ำที่ลอยแบบแช่นะ เดี๋ยวขอเติม highlighter สักนิดนึง highlighter เริ่มหาย มาที่การทาปาก เมื่อกี้ลิปมันหักไง ตอนที่ลอยเอาไปปัดแก้มอะลิปหักเลย น่าจะแบบถูกับมือแรงไปนะเมื่อกี้ลิปหักนะ ใช้นิ้วแตะอย่างเงี้ย ทาให้มันแบบจุบุจุบุอยู่ตรงกลางพอ จุบุจุบุ จุบุ อุ๊ย อ่ะ เสร็จแล้ว เราคิดว่าเป็นสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ย ไม่น่าจะต้องซื้อใหม่กัน เพราะว่าทุกคนน่าจะมีนั่นก็คือลิปมันหรือลิปบาล์มบำรุงริมฝีปากแบบ
유 난히 도 감 탄 한 밤에 나 홀 로
ที่ให้ความแวววาวประมาณแบบวาสลีนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ
너를 생각 하 네. 이 런 기분 설 명할 수 없 어.
มาทาให้ปากเนี้ยดูมีความวาวฉ่ำขึ้นมา
원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah.
จริงๆไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อลิปกลอสก็ได้เนาะ ทาแค่ตรงกลางพอนะคะ ไม่ต้องทาทั้งปาก เดี๋ยวมันจะดูแบบว่าเยิ้มเกินไป อิ่มเอิบหน้าจุ๊บเลยเนาะ จุ๊บไหม ไฮไลท์วันนี้ใช้เป็นของ Oh My Blush นะคะ ที่ใช้ทาตาแต่งตาเมื่อกี้ด้วยนั่นแหละ ปรับแปรงให้มีขนาดกลาง ปัดไปที่ใต้ตานะคะ เพิ่มความสดใสนะคะให้กับใบหน้า ไฮไลท์ตัวนี้โอเคอยู่นะคะ ไม่ได้พุ่งมาก แวววาว ไหล่ของเราจะได้ดูน่าสัมผัสเนาะ <laughs> แต่ตอนเนี้ย สัมผัสไม่ได้นะคะ โควิดระบาดค่ะ ดูอย่างเดียวได้ไม่ต้องสัมผัส ผมวันเนี้ยจะไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวใช่ไหมคะ ก็ต้องดูเป็นอะไรที่ เรียบร้อย แล้วก็ดูเป็นทางการนิดนึงเนาะ ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยเราก็อาจจะต้องแบบว่า คอยบริการเจ้าสาวนะ ผมเนี่ยทะมัดทะแมงไว้ก่อนดีกว่า ถึงโควิดจะระบาดแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะที่คนเราจัดงานแต่งกันนะ เราก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อไปอะเนาะ รวบต่ำไปเลย ขมวดผม ขมวดปลายผมแล้วก็เอากิ๊บติดเอาไว้ เราจะใช้หนังยางช่วยรัดอีกแรงหนึ่งก็ได้ เราจะได้ไม่ต้องใช้กิ๊บเยอะนะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้มูส ทำให้ผมมันแบบเรียบมากขึ้นกว่านี้นะคะ แบบผมเราต้องจำเป็นที่จะต้องอยู่ทรงเนาะวันนี้ แล้วเราก็จะหยิบปลายผมออกมานิดนึง เห็นคนเขากำลังแบบว่าฮิตกันนะ แต่ว่าเนี่ยยาวไปหน่อย
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지.
할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다신 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너 와 나 의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로
อ้าวไม่ใช่หรอก เป็นยังไงบ้างคะกับลุคนี้ ให้รอยกันกี่คะแนนกันคะลุคสายเกาไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวไม่รู้ว่าเกาหลีหรือเปล่านะเพราะว่าหน้ารอยอาจจะไม่ได้ดูขาวไงถ้าสมมุติว่าผู้หญิงเฉดสีผิวที่ขาวกว่าเนี่ยอาจจะแต่งแล้วดูเหมือนกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าลุคเนี่ยแต่งไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวอ่ะ อาจจะได้เพื่อนเจ้าบ่าวกลับมาเลยนะ <laughs> นี่ก็เป็น finish look จากเครื่องสำอางถูกและดีที่วันนี้เราเอามาแนะนำกันเลยหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกันนะเพราะว่ารอย ก็พยายามหาเครื่องสำอางที่ราคาไม่แพงแต่ว่าได้คุณภาพแต่งออกมาแล้วสวยแพงแบบนี้เลย ไม่น่าเชื่อเลยเนาะเพื่อนๆนะให้รอยผ่านกันไหมอย่าลืมเม้นต์มาให้รอยได้นะหรือว่า มีอะไรอยากจะถามอยากจะพูดคุยกับรอยเม้นต์มาได้เลยที่ใต้คอมเมนต์ เพราะว่ารอย คุยคนเดียวหลายคลิปละ น่าสงสารมากแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเพื่อนๆเนี่ยติดธุระหรือว่า ทำงานกันอยู่ คือรอยเข้าใจนะว่า เพื่อนๆเนี่ยมีอะไรต้องทำกันเอาเป็นว่าถ้าว่างเมื่อไหร่เนี่ยก็แวะมาดูแล้วก็แวะมาเม้นทิ้งไว้พูดคุยกับรอยได้เลยนะรอยอาจจะเข้าไปตอบทุกเม้นวันเนี้ยก็มาแต่งหน้ากันให้ดูเป็นการ ให้เพื่อนๆเนี่ยหายคิดถึงการแต่งหน้าแต่งตัวกันแบบหอมปากหอมคอเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ช่วงเนี้ยมันก็อยู่แต่บ้านกันเนาะนานๆทีเราถึงจะได้ออกจากบ้านเราก็เข้าใจนะว่าช่วงเนี้ยเพื่อนๆอาจจะไม่ได้แต่งหน้ากันก็วันเนี้ยรอยมาแต่งให้ดูถึงแม้ว่าเพื่อนๆไม่แต่งเนี่ยก็มาดูรอยแต่งได้วันเนี้ยรอยก็ต้องขอไปก่อนแล้วนะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생 각하 네.
ต้มเส้นแป๊บนึง
이런 기 분 설명할 수 없 어.
เดี๋ยวมา สักพักหนึ่งโยนอะค่อยลงหน้า
원 래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠 지.
ปิดตัวนะ
기뻐할 너를 상상 하 며
พร้อมยังสถานการณ์ต้องเงียบเลย
근데 왜 이 런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀지.